สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปัณฑา มะลิทอง ป.หกทับสาม เลขที่สิบ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรดนย์ โฉมเชิด อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามเลขที่สิบแปดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทรัพย์สิน ศิริคง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามเลขที่สิบหกครับ
โครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทการทดลอง เรื่องน้ำยาล้างจานจากมะกรูด
ที่มาและความสำคัญ คาดว่า เศรษฐกิจของประเทศไทย ที่ดิ่งลงอย่างน่าตกใจ นั้นได้ส่งผลต่อราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในตลาดได้ปรับตัวสูงขึ้นตามไปด้วย ทำให้เหล่าพ่อค้าและประชาชนต้องประสบปัญหาสินค้าราคาแพงและสินค้าขายไม่ได้ แถมยังต้องประสบปัญหาสินค้าขาดตลาด ซึ่งก็น้ำมันปาล์มอีกด้วย ทำให้รายจ่ายภายในครัวเรือนที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้น
สมมุติฐาน การทำน้ำยาล้างจานจากมะกรูด มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับท้องตลาด ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น น้ำยาล้างจานจากมะกรูด ตัวแปรตาม น้ำยาล้างจานจากมะกรูด มีประสิทธิภาพพลังงาน ได้สะอาดหมดจด ตัวแปรควบคุม ปริมาณน้ำมะกรูด ปริมาณหัวเชื้อ ปริมาณผงขมิ้น
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เพื่อให้เห็นประโยชน์ความสำคัญของธรรมชาติสิ่งรอบตัวใช้ให้ใช้ได้อย่างคุ้มค่า สอง เพื่อลดค่าใช้จ่ายของครอบครัว สาม ใช้สมุนไพรแทนการใช้สารเคมี บทที่สาม วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง มะกรูด สองกิโลกรัม สอง น้ำเปล่า หนึ่งลิตร สาม ผงขมิ้น สองช้อนโต๊ะ สี่ เอ็นเจ็ดศูนย์ หนึ่งกรัม ห้า เกลือ ห้าร้อยกรัม
วิธีการดำเนินการงาน หนึ่ง ล้างจานจากมะกรูดให้สะอาด พักไว้ให้แห้ง สอง นำมาผ่าครึ่งแคะเม็ดออก สาม นำไปต้มใส่น้ำปริมาณ สอง ลิตร ต้มไฟกลางประมาณครึ่งชั่วโมง สี่ กรองให้เหลือแต่น้ำพักไว้ให้เย็นจะได้นำน้ำมะกรูดเข้มข้น ห้า เมื่อเมื่อน้ำมะกรูดเย็น นำสารลดแรงตึงผ้า เอ็น เจ็ดสิบ กับน้ำมะกรูดเข้มข้นคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน และคนไปทางเดียวกันตลอด หก หลังจากนั้นใส่ผงขมิ้นหนึ่งหยิบมือ หรืออยากได้สีเข้มก็ใส่เยอะๆ แล้วแต่ความพึงพอใจ เจ็ด คนไปทางเดียวกันเรื่อยๆ จนเกิดฟอง รอจนฟองหมด กรองใส่ภาชนะ แล้วทดลอง
บทที่สี่ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของน้ำยาล้างจานจากมะกรูด สอง ตารางบันทึกผลที่ศึกษาประสิทธิภาพของน้ำยาล้างจานจากมะกรูด ครั้งที่หนึ่ง สามารถทำความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลิ่นหอมแต่ยังมีคราบติดเล็กน้อย ครั้งที่สอง ยังสามารถทำความสะอาดได้ดีเยี่ยม กลิ่นหอมแต่คราบยังไม่หมดไป ครั้งที่สาม ทำความสะอาดได้อย่างดีเยี่ยม กลิ่นหอมถูไปไม่ลื่น ขจัดคราบติดแน่น ข้อเสนอแนะในการทำโครงงานครั้งต่อไป หนึ่ง เราสามารถทำน้ำยาล้างจานจากสมุนไพรอื่นๆได้ สอง เราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำน้ำยาในการทำความสะอาด สาม เราสามารถใช้กลิ่นอื่นๆได้ พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ